สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปิ้นเช่นเคยนะคะ ที่ Ford by Pin _pp ค่ะ ช่อง YouTube นะคะ สามารถกดติดตามและกด Subscribe กันได้ค่ะ วันนี้ปิ้นจะพามาชมรถนะคะ XLT เกียร์ธรรมดาคันนี้เป็นสี เทาดำค่ะ คันนี้ลูกค้าไม่ได้ติดอุปกรณ์ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าชอบแบบ original ค่ะเราก็มาดูกันค่ะว่าแบบเดิมๆของ XLT Speed คันนี้มีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่กระจังด้านหน้าเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบเดิมๆมาจากโรงงานเลยค่ะ ซึ่งสามารถรับลมได้ดีนะคะ กระจังหน้าจะเป็นรูปแบบรังผึ้งค่ะ พร้อมด้วยขอบโครเมียมสีเงินนะคะ ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกค่ะ อันนี้มากับตัวรถเลยค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะเป็นยางบริดจสโตนค่ะ แล้วก็ล้อขนาด 17 นิ้วค่ะ สีดำค่ะ ในส่วนของครอบกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาค่ะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวค่ะ ที่เบ้ามือจับนะคะ ที่จับประตูก็จะเป็นสีดำเงาเช่นกันค่ะ จะสามารถทำให้ดูรถมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ ลูกค้าเลือกติดฟิล์มที่บานหน้า 40 นะคะ รอบคัน 60 ค่ะ อันนี้เราก็ใส่กันรอยเพิ่มให้ลูกค้าก็คือ liner นั่นเองนะคะ อันนี้รถแทบทุกคันต้องมีนะคะ เรามาดูรอบๆของตัวรถเลยค่ะ ว่าแบบ original เดิมๆ ก็มีความสวยงามค่ะ เรียบๆง่ายๆ เพิ่มเคลือบแก้วอีกสักหน่อยก็ทำให้รถดูเงาดู เงาวาวดูใหม่อยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้ ในการดูแลรักษาสุขภาพรถสำหรับคนรักรถนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ มันก็จะมีแบบผ่อนดอกเบี้ย 0% นาน 48 งวด หรือว่าแบบส่วนลดนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ปิ้นก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ติดตามกันในคลิปหน้าได้เลยค่ะ